มันจำเป็นต้องรับร่างทั้งสามร่างไปพร้อมกันเพราะมีข้อดีข้อเสียมีข้อดีอยู่ในแต่ละร่างเราสามารถนำมาใช้ได้แต่ถ้าให้ตกไป มันก็เสียดายจะไปดึงมาก็พอดึงได้แต่มันยากกว่า แต่ที่สำคัญมันจะส่งสัญญาณ ส่งสัญญาณว่ามันเกิดเลือกเขาเลือกเรา เลือกสีเลือกพวกแล้วก็จะกลายเป็นว่าการเริ่มต้น นี้จะเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ดีพรรคเพื่อไทยทำเรื่องแก้รัฐธรรมนูญมาตั้งแต่สมัยรัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็ทำทำมาแล้วรณรงค์มาแล้วเฉพาะรัฐธรรมนูญนี้เฉพาะรัฐธรรมนูญนี้เนี่ยในปีหกสามก็เคยเสนอเรื่องตั้งกรรมาธิการเป็นกรรมาธิการศึกษากันมา ในปีหกแปดก็เสนอสองร่างเฉพาะที่ให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำแต่ว่าที่เสนอมานั้นเนี่ย ล่าช้าไปเพราะอะไร การส่งศาลรัฐธรรมนูญหลายครั้งที่ผ่านมา เกิดจากเป็นความต้องการจะขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญและมันก็มีประเด็นทำให้เรื่องค้างคามามาในคราวครั้งหลังสุดเมื่อท่านประธานบรรจุ เข้าระเบียบ วาระ ก็มีเสียงทักท้วง สมาชิกพรรคการเมืองบางท่าน บอกว่าไม่ร่วมสังฆกรรมบางพรรคไม่ร่วมสังฆกรรม ท่านสวบอกว่าถ้าพิจารณาไปแบบนี้จะไม่สนับสนุน จึงมีการส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอีกครั้งและออกมาเป็นคำวินิจฉัยที่ท่านประธานเอามาแจกสมาชิกกันให้ให้ดูกันตั้งแต่เมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นร่างของพรรคเพื่อไทยความจริงร่างของพรรคประชาชนที่ให้มีการเลือกตั้งแล้วรัฐสภามาตัดสินสุดท้ายเนี่ย ก็ไม่ขัดต่อคำวินิจฉัยของ ศาลรัฐธรรมนูญ ของพรรคภูมิใจไทยให้สมัครมาแล้วสภาเลือกหมด อันนี้ไม่ขัดศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน แต่มันเป็นปัญหาว่าประชาชนไม่เกี่ยวเลยประชาชนไม่อยู่ในสมการเลย ซึ่งท่านก็บอกแล้วว่ายินดีจะแก้ไข ตาม ร่างอื่นซึ่งก็แปลกอยู่เหมือนกันว่ายอมแก้ไขหลายเรื่องจนผมจะจำไม่ได้แล้วว่าตกลงร่างของพรรคภูมิใจไทยนี้สาระสำคัญยังมีอะไรเหลืออยู่บ้างผมในนามพรรคเพื่อไทยก็ขอยืนยันว่าการ จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทย การมีสสรและยึดโยงกับประชาชนก็เป็นความสำคัญจำเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นที่ยอมรับของประชาชนและเป็นประชาธิปไตย